พิธีปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถ ขอดโบสถ์ วัดทุ่งสว่าง วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อุโบสถวัดทุ่งสว่าง บ้านด้วง ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถ ขอดโบสถ์ โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระมงคลปริยติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระปีสุวรรณวังโส ประธานสงฆ์วัดทุ่งสว่าง พระอธิการสุพจน์ สุทธิจิตโต เจ้าอาวาสวัดทุ่งสว่าง คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง นายธนากรอุบลบาน พร้อมคณะเจ้าภาพลูกนิมิตเอก และผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต นายมานิตพลสุวรรณ กำนันตำบลน้ำพอง นายวานิชกลางล่า ผู้ใหญ่บ้านบ้านด้วงหมู่หก ผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลา สิบนาฬิกา ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยนายมานิตพลสุวรรณ กำนันตำบลน้ำพอง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าภาพลูกนิมิตเอก จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เวลา สิบสามนาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น
งานฉลองโบสถ์แต่เรานิยมเรียกว่า งานขอดโบสถ์อีสานว่าขอดโบสถ์ บางทีก็เรียกว่าฉลองโบสถ์ บางทีก็เรียกว่า ผูกพัทธสีมา งานฉลองโบสถ์หรือผูกพัทธสีมานี้ ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญ ต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งแต่ถือว่า งานทุกงานที่พวกเราได้ดำเนินการมา ไม่มีงานอะไรที่จะใหญ่ ถึงงานทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตหรืองานฉลองโบสถ์ หรืองานขอดโบสถ์ ที่ว่าสำคัญนี้ก็คือ ในการที่มีอุโบสถ มีสีมา คำว่าสีมานี่แปลว่าเขตแดน เขตแดนนี้ได้มาจาก พระเจ้าแผ่นดินทุกๆพระองค์แต่งานนี้ก็ได้รับพระราชทานมาจาก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบที่พวกเราเรียกว่า วิสงครามสีมา อันนี้จึงว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ โบสถ์หลังนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาศัยท่านเจ้าอาวาสเป็นหลัก แต่ว่าเริ่มต้นจริงๆอ่ะหลวงตาปี
เวลา สิบสี่นาฬิกา นายมานิตพลสุวรรณ กำนันตำบลน้ำพอง อ่านพระบรมราชโองการ พระราชวิสุงคามเสมา และกล่าวคำถวายโรงอุโบสถ
รายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ เจ็ดสิบสอง วัดทุ่งสว่าง ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กำหนดเขตกว้าง สามสิบสอง เมตร ยาว สามสิบสี่ เมตร
จากนั้นพระมงคลปริยัติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น มอบมีดมงคลให้แก่เจ้าภาพเอก และผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที เจ้าภาพลูกนิมิตเอกพร้อมคณะเข้าสู่โรงอุโบสถ และผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเข้าสู่ประตูลูกนิมิตที่กำหนดไว้ จากนั้นเจ้าภาพลูกนิมิตทำพิธีตัดหวายลูกนิมิต พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานฝ่ายสงฆ์และคณะสงฆ์ประกอบพิธีทักลูกนิมิตรอบโรงอุโบสถตามทิศต่างๆ จนครบทั้งแปดทิศ เทวดาทั้งสี่องค์ พุทธศาสนิกชนรับปาสาโน พันเตเก้าครั้ง จากนั้นพระสงฆ์ประกอบพิธี สวดสมมุติจีวราวิปวาส และสวดสมานสังวาสสีมา สวดผูก ในโรงอุโบสถ เจริญพระพุทธมนต์ เป็นอันเสร็จพิธี
ยะ ปุริติปุรติมายาติอนุติสายาตินิมิตา ปาสาโนปันเต เอโส เอโสปาสาโนนิมิตัง สาธุพันเต